ประวัติศาสตร์จีนสอนเรา การรู้ประวัติศาสตร์จีนนั้นทำให้เข้าใจความทุกข์ระทมขมขื่นของคนจีน เข้าใจพรรคคอมมิวนิสต์จีน เข้าใจความเป็นมาของจีน และเข้าใจประเทศจีนปัจจุบัน จากจินซีฮ่องเต้สู่พระนางซูสีไทเฮา จากพระนางซูสีไทเฮาสู่ด็อกเตอร์ซุนจงซาน จากด็อกเตอร์ซุนจงซานสู่จอมพลเจียงไคเชก จากจอมพลเจียงไคเชกสู่เหมาเจ๋อตง จากเหมาเจ๋อตงโจเอินไหลสู่เติ้งเสี่ยวผิง จากเติ้งเสี่ยวผิงสู่เจียงเจ๋อหมินหูจินเทา จากหูจินเทาสู่สีจิ้นผิง ความผิดพลาดล้มเหลวจากราชวงศ์ฉินถึงราชวงศ์ชิงส่ง ให้ส่งให้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ล่มสลาย ความผิดพลาดของจอมพลเจียงไคเชกส่งผลให้ประชาชนจีนไม่ยอมรับและพ่ายแพ้สงครามกลางเมืองให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ความผิดพลาดของเหมาเจ๋อตงต่อนโยบายก้าวกระโดดและการปฏิวัติวัฒนธรรม ผู้ที่จะไม่ยอมรับความผิดพลาดตลอดประวัติศาสตร์ชาติจีน ห้าพัน ปีก็คือเติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงคือมนุษย์ผู้ที่สวรรค์ส่งลงมาสร้างประชาชาติจีนใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เติ้งเสี่ยวผิงผู้กล้าตัดสินใจในฉับพลันทันทีที่ดำเนินการกวาดล้างผู้ชุมนุมก่อความไม่สงบณจัตุรัสเทียนอันเหมินยอมสละหนึ่งแสนชีวิต เพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคนดำรงอยู่ได้ประเทศชาติไม่แตกสลาย เติ้งเสี่ยวผิงผู้เป็นไข่ในหินของเหล่าผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์รุ่นแรก ปกป้องจนรอดพ้นภัยจากการปฏิวัติวัฒนธรรม สามารถนำนโยบายสี่ทันสมัยและปฏิรูปเปิดประเทศมาใช้ได้สำเร็จจากการลักลอบวางพิมพ์เขียวอย่างลับสุดยอด ระหว่างนายกรัฐมนตรีโจเอินไหล ประธานาธิบดีหลิวซ่าวฉีและเติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงรอดตายจากการถูกรุมทำร้ายของพวกเยาวชนเรดการ์ด เติ้งเสี่ยวผิงถูกจอมพลเย่เจี้ยนอิง อุ้มไปหลบภัยในกวางโจว จากนั้นก็ยึดอำนาจจากแก๊งสี่คนได้สำเร็จ แล้วก็เรียกเติ้งเสี่ยวผิงมาปักกิ่งเป็นผู้นำสูงสุด เติ้งเสี่ยวผิงบริหารประเทศจนสำเร็จพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเนรมิตเมืองใหม่อย่างหมู่บ้านเซินเจิ้นจนเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นมหานครเซินเจิ้นได้ภายในระยะเวลาเพียง สี่สิบ ปี เติ้งเสี่ยวผิงผู้ซึ่งจะไม่ยอมรับความผิดพลาดตลอดประวัติศาสตร์ชาติจีน ห้าพัน ปี เติ้งเสี่ยวผิงมองหาคนหนุ่มรุ่นถัดไปเพื่อมารับไม้บริหารประเทศชาติต่อไปโดยมีโจทย์ว่าห้ามผิดพลาดอย่างเด็ดขาด เติ้งเสี่ยวผิงค้นพบดาวรุ่งผู้ว่าการมหานครเซี่ยงไฮ้ที่มีนามว่าเจียงเจ๋อหมิน เติ้งเสี่ยวผิงอสัญกรรม เจียงเจ๋อหมินขึ้นเป็นผู้นำสูงสุด เจียงเจ๋อหมินบริหารประเทศกำหนดวาระให้ผู้นำสูงสุด ที่ตำแหน่งประธานาธิบดีในฝ่ายบริหารและเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนฝ่ายนโยบายไว้ที่สองสมัยสิบปี เจียงเจ๋อหมินมองหาคนหนุ่มรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่ตัวเอง เจียงเจ๋อหมินพบเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำเขตปกครองตนเองทิเบตผู้มีนามว่าหูจินเทา เจียงเจ๋อหมินครบวาระสิบปี หูจินเทาขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุด หูจินเทาบริหารประเทศตามแนวทางของเติ้งเสี่ยวผิงและเจียงเจ๋อหมิน ยุคของหูจินเทา ความเจริญทางเศรษฐกิจจีนรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ด้วยทีมเศรษฐกิจชนิดเทียบเท่าพระเจ้าซา ซาเศรษฐกิจของหูจินเทา มีหลี่เผิงเป็นครูใหญ่ ตามด้วยจูหลงจี มาดามอูอี และ เวินเจียเป่า หูจินเทามองหาคนหนุ่มรุ่นใหม่มาแทนที่ตัวเอง พบกับดาวรุ่งเลือดเนื้อเชื้อไขของแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์รุ่นแรก นามว่าสีจิ้นผิง หูจินเทามั่นใจสีจิ้นผิง พอหูจินเทาพ้นวาระ ส่งไม้ต่อให้สีจิ้นผิง นับจากสีจิ้นผิง หูจินเทาและแกนนำพรรคตั้งแต่เจียงเจ๋อหมินลงมา ได้ตกลงกันว่าจะจะสนับสนุนให้สีจิ้นผิงผงาดเป็นผู้นำสูงสุดของชาติ อย่างไม่มีกำหนดระยะเวลา เพื่อให้สีจิ้นผิงสร้างชาติไว้ยันสหรัฐอเมริกา สีจิ้นผิงพัฒนาจีนได้อย่างเจริญก้าวหน้าไม่ต่างจากเติ้งเสี่ยวผิง และต้องใช้กลยุทธ์กุศโลบายในการแก้ปัญหาการเมืองระหว่างประเทศในยุคสงครามเย็นครั้งที่สองของโลกปัจจุบัน เราต้องศึกเราจะต้องศึกษาประวัติศาสตร์จีน เพียงแค่ยุคปัจจุบันนับแต่ด็อกเตอร์ซุนจงซานโค่นล้มราชวงศ์ชิง ลงมาจนถึงยุคสงครามกลางเมือง มาจนถึงปัจจุบันจึงสามารถเข้าใจประเทศจีนใหม่ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ประชาชาติจีนกล่าวว่า ไม่มีด็อกเตอร์ซุนจงซานหรือซุนยัตเซนก็ไม่มีสาธารณรัฐสาธารณรัฐจีน ไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์จีน ไม่มีประเทศจีนใหม่ สาธารณรัฐประชาชนจีน ไม่มีเหมาเจ๋อตง ไม่มีชัยชนะต่อสงครามกลางเมือง ไม่มีเติ้งเสี่ยวผิง ไม่มีประเทศจีนที่เจริญก้าวหน้าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน จากเหมาเจ๋อตง จูเต๋อโจเอินไหลถึงเติ้งเสี่ยวผิง จากเติ้งเสี่ยวผิงสู่เจียงเจ๋อหมิน หูจินเทา สีจิ้นผิง เท่ากับ สาธารณรัฐประชาชนจีน มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกปัจจุบัน ที่มาของบทความโดย กฤตย์ เยี่ยมเมธากร นครเชียงใหม่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม